เฮ้ยเบิร์ดเฮ้ยพูดกูพูดก่อนดีกว่า
พี่แจ็ค ใช่ปะ
เฮ้ยเบิร์ดชีวิตเรานี่แม่งก็มันตะเทพนะ ช่วงนี้อากาศร้อนก็นั่งกินเหล้าในห้องแอร์นะอยู่กับรถอยู่กับอะไร
จะเล่า
ให้เพื่อนดูเลยเธอ รถเต็มบ้านไปหมดนะ อันนี้แค่ส่วนเศษหนึ่งส่วนแปดของรถในบ้าน
บ้านเรามีรถกี่ห้อง
หกห้องนะ มีทุกห้องมียันห้องนอน
มีทุกห้อง มีห้องนอน
ชีวิตเราไม่ธรรมดานะ ก็จะเป็น Sax วัยรุ่นทำกินได้นี่นะ บ้านเรานี่นะไม่มีเฟอร์นิเจอร์ห้าเหี่ยวอะไรเลยนะมีแค่โซฟาเดียว
มีมีใช่
นอกนั้นนะ
รถทั้งนั้น
รถหมดเลย
รถทั้งนั้น
นะดูเบิร์ดมึงชอบคันไหนมากสุดวะ
ชอบเยอะว่ะเอ้ยแต่ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันรถอะไรมันแปลกตาเพื่อนเลยมันมันไม่เข้าพวกกันเลย
เฮ้ย มึงแหมนี่มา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 นี่
นี่มันรถอะไร
เนี่ย มีสปอร์ตมาเลยนะ S พัน
เออ
Panigale R 1 ZX สิ
เออ
คันนี้ไม่เหมือนคนอื่นเขาใช่ไหม
เออ มีกระเป๋าด้วย
อ่ะ ไม่ต้องอะไรมากเพิ่งมาถ่ายทางนี้ตรงเนี้ย ยืนถ่ายนี่เดียวเออขึ้นมายืนถ่าย ใหญ่โตไหม
อืม
เบิร์ดจำได้ไหมสปอร์ตเรามีสีดำมาคัน
อ่า
ที่เองที่ข้ามาขายเลย แล้ว เองขี่ไป เองขี่ไปสวนผึ้ง
ที่เอาไป test กันนะ
ที่ไปขี่ไปเที่ยวข้าสวนผึ้งอ่ะ
โอ้เฮ้ย
เนี่ ยยี่ห้อเดียว
X X X ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยเอ็ก
โอ้ห้าร้อย X
เออ แต่คันนั้นไม่มีกระเป๋า
เออ
มาเลยดูแบบว่าผอมๆป่ะ
เออ ใช่
คันนั้นไม่มี crash bar
เออ
นี่เพื่อนๆมาดู คันนั้นไม่มีกระเป๋า คันนั้นไม่มี crash bar คันนั้นไม่มีไฟสปอตไลท์
ใช่
อันนี้ไฟสปอตไลท์สี่ดวง นะ
แฮนด์
แฮนด์นี่กระจกปลายแฮนด์
อืม
การ์ดแฮนด์นะเพิ่งมาทางนี้เข้ามา ไฟ LED ชิวแต่ง ยางใหม่
อืม
คันนี้ปีสิบเจ็ด
เออ
ก็คันนั้นเองที่เองที่เองขี่อ่ะมันไม่มี option เต็ม
โอ้แบบนี้
แต่คันนี้ option เต็ม
โอ้โห
อ่านี่ตั้งขาตั้งคู่ด้วยนะ
เนี่ย
อ่ะเองลองคร่อมดู อ่ะลองคร่อมดู
อุ้ย
นี่ตั้งขาตั้งคู่เลยนะเตี้ยไหม
เออ เตี้ย
แลขี่ง่ายไหม
ง่ายดิ โอ้โห นี่ขายันสองข้างเลยนะ
เฮ้ยโลดหน้าโลดหลังมา
โอ
อืม
้
เพื่อจะให้คนขี่สบายๆ พวกน้ำหนักคนที่สูงไม่เยอะขี่สบายๆ
อืม
แล้วก็ขาถึงมันก็จะ control ง่าย
อืม
บึ้งมาถ่ายรอบๆคัน ดูแม็กดูเครื่องดูอะไร ปกติรถ touring เนี่ย
อืม
จะต้องมาเยอะใช่ไหม
ใช่
อ่าเบิร์ดลองบิดมาดู เดี๋ยวเพื่อนดูเนี่ย มือแฮนด์มือแต่ง
โอ้
ประกับแต่งตุ๊กตาแต่งแฮนด์แต่งดูใหม่ดิ
ใช่
หมื่นเก้า
น้อยมาก
เห็นปะ
เต็มจัดเด้อ
แล้วท่อเนี่ยท่อแต่ง Akrapovic
อืม
นะเพิ่งมาดูทางนี้ถ่ายท่อ Akrapovic ให้เพื่อนๆดู เป็นไง ท่อ Akrapovic ด้วย
ไฟ
นะ
ปอดหลายสี่ดวงอีก โอ้โห
ใช่แล้วไฟหลังยังไง
โห นี่อะ
ดูไฟหลัง
เมื่อกี้งง เมื่อกี้งงเลยจู่จู่เข้ามา
อันนี้เมทับอันนี้เมทับทิม
อ่ะ
อันนี้เมทับทิม
เฮ้ย ใช่เปล่ามัวเปล่า
ทำไม
เดี๋ยวลองเปิดไฟเลี้ยวดิ
เปิดเปิดไปได้เอ้า
เฮ้ย
เอ้ยไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดได้ด้วยเฮ้ย
หุยเจ๋งเขาอีก อันนี้ไฟเลี้ยวแต่งด้วยนะในกระเป๋านี่ก็แต่ง
เอออันนี้ไฟแดงแต่ไฟแดงแต่งเลย
โคตรเท่
โคอะไร
เออ
โคโซ
เออ
อันนี้ โอ้โหเฮียเท่อะ
เฮ้ยปกติกระเป๋าเนี่ยไม่มีไม่เคยเจอที่ว่ากระเป๋ามีไฟเลี้ยว
เออ
เฮ้ยคันนี้โดดเด่นว่ะ เด่นว่ะ
เออเฮ้ยเราเพิ่งมาอย่างนี้ก่อนไปดูนี่เอาเปิดไฟหน้าดิ เปิดไฟหน้าได้เปล่าติดหมดเปล่าเอาเราเปิดก่อนมันไม่ต้องติดก่อน
อืม อันนี้ อันนี้
ไฟหน้าติดไฟสปอตไลท์
เออ
มีไฟสูงไฟต่ำ
เออ
ไฟสปอตไลท์กด เฮ้ย
อืม
มีไฟแวบแวบอ๋อขอทาง
โอ้
เจ๋ง
จัดไปดิ
นี่ นี่
โอ้โห
ตรงนี้
โอ้ยเพื่อน
โอ้เต็มเข้าไปอีก
โคตรเท่อะ
สว่างจัด
เฮ้ยเบิร์ดเราขายเท่าไหร่อยู่วะ
ไม่รู้ว่ะโอ้โหห้องแต่งเต็มขนาดนี้แซค
เบิร์ด ค่าไปเช็ค
โอ้นี่นี่นี่ไอ้นี่พักเราเราพักเท้าดูดิ
เออเออ
โลดรถโลดมาไม่พอดูไอ้ว่าไข่ตรงขาตั้งนี่ที่เตะขาตั้งนี่ไอ้นี่อีกโอ้
นี่เด็กตั้งแต่งด้วยที่ลองแต่ง
โคตรโคตรละเอียดคันนี้แต่งจัดแต่งละเอียดจัด
เออ เฮ้ยเบิร์ดข้าไปดูในเว็บมาเว้ย
ไข่เท่าไหร่วะ
ข้าไปดูในเว็บมา สภาพแบบว่าปีสิบเจ็ดเนี่ยนะ
อืม
สภาพแบบนี้ไม่มี เพราะว่าส่วนมากจะเป็นแบบว่าไม่มีกระเป๋า แล้วก็ไม่มีแอคบาร์ไม่แต่งเต็มแบบนี้
เออ มันจะดูไม่เต็มแบบนี้
เขาขายกันแสนสามห้าแสนสี่ห้า
อืม
อืม
แต่เราแต่งแบบนี้ สภาพแบบนี้ เอาไปแค่นี้ดีกว่าหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทพอ
โอ้โห
อืม ถูกมาก
โคตรถูก
พอไหมเพื่อนๆเนาะ
พอแหละ
แค่
พอแล้วเอา
พอละ
นี้พอเนาะ
เอาเอาแค่นี้พอแล้วค่ำคืน
พอละ
หนึ่งแสนห้าหมื่นสองหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
นี้ เออ
นะออปชั่นเต็มๆแบบนี้ จัดไป แต่ไม่รู้ว่า 500x มันจัดไฟแนนซ์ได้เปล่า แต่น่าจะได้อยู่แหละ
อืม
แต่ส่วนมากคันนั้นที่ขายไปก็ขายสด
สด
นะเพื่อนๆคนคนไหนสนใจ Honda CB 500X นะ รถที่ตอนนี้นิยมมากหนึ่งมันฉะนั้นง่าย2 cc ไม่แรงมาก แล้วก็สามถูก
ใช่
สี่รูปทรงสวย
สวยมาก
ห้าขี่ง่ายนะ
โคตรง่าย
หกราคาไม่ตก ใครๆก็ชอบหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
อืม
โอเคไหมแค่นี้พอเนาะ
โอเค ได้แล้วได้ใจลมด้วยนะบอกบอกไว้ก่อนบีบดังบีบดัง
ใช่เปล่าจะลง อ้า
แต่เรือแต่เรือ
เสียงแหบเหมือนแหบเหมือนกะลาเอ้า
เอาสนใจโทรศูนย์แปดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หกสี่
เก้าหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์หกสี่เรานี่แซกรู้ทำกินเบิร์ดมาทำกินลาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยา